แล้วไม่ใช่แค่คุณซูซานคุณผู้ชมต้องบอกว่ามีผู้ใช้จริงที่เป็นลูกค้าบอกคนนี้อีกหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านที่ใช้แล้วแบบเห็นผลลัพธ์จริง
ค่ะ
ๆ กับความตึง
อืม
ลองไปฟังผลลัพธ์จากผู้ใช้จริงหลาย ๆ ท่านดูค่ะ
หน้าน่ะชุ่มชื้นค่ะ
ค่ะ
ชุ่มชื้นแล้วรอยไอ้รอยตีนกาอะไรอย่างเงี้ยมันตื้นขึ้น
ค่ะ
แล้วฝ้าที่ดำเป็นปื้นๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็
ดีขึ้นนะอ่ะคุณแม่ดูกล้องก็ได้อ่ะ
หายหมดเลยอ่ะดีขึ้น ดีขึ้นหายหมดเลยแล้วก็ตรงกระชับตรงเนี้ยมันกระชับขึ้นเลยคล้อยเนี่ยมันกระชับขึ้นมา
ค่ะ คล้อยความคล้อย
แล้วหน้าตรงนี้ก็นุ่มค่ะนุ่มมากเลยนุ่มมาก
ร่องแก้มล่ะคะคุณแม่ร่องแก้ม
ลองแก้มเนี่ยเมื่อก่อนลึกมากตอนนี้ก็ตื้นขึ้นเยอะ
ก็ดีขึ้นนะ
สักผ่านไปสัก3 ชั่วโมงนะคะป้าแต่ก็ลองมาจับหน้าดู มันรู้สึกจะเริ่มมาตึงๆเช้าตื่นมาเนี่ยยิ่ง มหัศจรรย์ค่ะ มันเหมือนกับหน้าเราจะฉ่ำ แบบมีน้ำผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งนะคะเรามายิ่งดูเรา ทำไมมันตื้นขึ้นจากที่เยอะๆเห็นไหมคะในรูปนั้น
โอ้แต่เนี่ยชัดเลย
แล้วก็ออกไปเจอเพื่อนเพื่อนก็ทักค่ะ
ค่ะ
ว่า ไปทำอะไรมาทำไมเธอไปโบท็อกมาบอกฉันไม่โบท็อก
ค่ะ
นะคะฉันใช้ครีม Barcony
หน้าพี่อะตรงริ้วรอยตรงข้างๆใต้ตาถ้าทุกคนเห็นตัวที่เป็นลักษณะคือคล้ายๆแบบรอยแมวรอยเหมือนแมวข่วนแบบขีดริ้วๆของทุกคนที่มีถ้ายิ้มปุ๊บเนี่ย
ใช่เป็นริ้วเป็นริ้ว
ขีดตา
ค่ะ
ตัวเนี้ยตื้นขึ้นตื้นขึ้นแล้วมันก็ค่อยๆจางลงไปพอ2 สัปดาห์ไอ้ตัวรอยตรงเนี้ยนะ มันหายเลยอ่ะมันอัศจรรย์มากพี่จึงบอกไปหาคุณสุสานเลยคุณสุสาน เห็นหน้าพี่ไหมพี่ส่งรูปไปดูเห็นหน้าพี่ไหมเห็นหน้าพี่ไหมคุณสุสานบอกพี่ อะไรเงี้ยบอกพี่ จริงๆด้วยของพี่หายไปบอกใช่แล้วใต้เขาดูตรงร่องแก้มพี่อ่ะพี่ดีใจมากเลยอ่ะ